สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ตาทำน้ำพริกแกงป่าค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่งทำเสร็จเลย ก็เลยคิดว่าจะทำแกงป่ารับประทานวันนี้นะคะ เลยเอาวิธีการทำน้ำพริกแกงป่าของเรามาให้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I make the curry paste. This is one of popular in Thailand also. This is called Kaeng Pa curry paste. Kaeng Pa is the curry without coconut milk. I'm going to make the beef Kaeng Pa today, and if you're interested, I'm gonna link below for you how to make the Kaeng Pa curry. So this one is just curry paste. It's called Kaeng Pa curry paste. It look like this. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's get started. ส่วนผสมทำแกงป่านะคะตาใช้กระชาย ข่า ผิวมะกรูด ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งแช่น้ำ รากผักชีไม่มีใช้ก้านเอาก็ได้นะคะ แล้วก็มีกะปิค่ะ The ingredient gonna be finger root, galangal, kaffir lime leaf skin from the fruit, lemongrass, shallot, garlic, dry chili soak in the water, and cilantro stem or cilantro root. I not have it, so I use the cilantro stem and shrimp paste. That's all ingredient to make the chili paste. It's called Kaeng Pa chili paste. Let's get started. จะเอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยตำนะคะ กับครก อันนี้ให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ มาเริ่มทำน้ำพริกแกงป่าของเรานะคะ ก็จะมีพริกค่ะ เราตำพริกก่อนละกัน พริกแช่น้ำนะคะ The dry chili soak in the water. Salt ตำพริกแล้วก็เกลือนะคะ ก่อนอื่นเลยตำพริกให้ละเอียดก่อน ตำพริกได้พอละเอียดนะคะ ใส่ข่าค่ะ Galangal ใส่ไอ้ที่ตำยากๆก่อนนะคะ แข็งๆ ตะไคร้ค่ะ lemongrass รากผักชีค่ะ Cilantro stem fresh chili ใส่พริกขี้หนูค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมค่ะ garlic shallot หอมแดงนะคะ ผิวมะกรูดค่ะ Kaffir lime skin กระชายค่ะ finger root กะปิค่ะ ก็ประมาณนึงนะคะตำทุกอย่างเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คิดว่าพอแล้วสำหรับตานะคะ ก็ไม่ต้องละเอียดมากเพราะว่าขี้เกียจตำมาก หมดแรง <laughs> เสร็จแล้วก็ประมาณนึงแล้วแต่คนจะเอาละเอียดแค่ไหนนะคะสำหรับตาก็ทำกินเองก็แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เครื่องครบก็พอ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ This is well done the แกงป่า curry paste. So I gonna put in the refrigerator. You can save this for next time also if you not use the whole thing in the one time. So this one I gonna put in the jar and leave it in the fridge. So gonna be for 2-3 times for make the curry. เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวตาจะใส่ขวดนะคะ เก็บใส่ช่องแข็งไว้เลยค่ะ ถ้าทำไม่หมดนะคะ ก็ลักษณะหน้าตาก็คงเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปทำแกงป่าได้ทุกชนิดเลยค่ะ หวังว่าทุกคนคงทำกันได้นะคะ
น้ำพริกแกงป่าของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เตรียมไปทำแกงป่าได้เลยนะคะ จะเป็นแกงป่าเนื้อแกงป่าสับนก แกงป่าลูกชิ้นปลากายทำอะไรก็อร่อยค่ะ รับรองเลยว่าแกงป่าของเราจะต้องอร่อยแน่นอน เพราะเราตำน้ำพริกเองนะคะ ส่วนวิธีการทำแกงป่านะคะ ถ้าใครสนใจตามีอีกวิดีโอหนึ่งให้ชมนะคะ เดี๋ยวตาจะลิงก์ below ไว้ให้นะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ แล้วช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ตาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ This is well done is super yummy curry paste. It's called Kaeng Pa curry paste. If you're interested how to make Kaeng Pa, I'm gonna show you a next clip video. So please come back to see my channel, and I have now my Thai recipe come out every week. Thank you for watching. See you next time. Bye bye.